날에 질병 행사로 겨울 동안 먹기 위해 김치를 한꺼번에 많이 만드는 일을 무엇이라고 합니까? 김장입니다. 17세기 후반에 일본, 조선, 중국, 동아시아 교역의 중심이 된 뿌리 모양이 사람처럼 생긴 약초는 무엇입니까? 인삼입니다. 인삼, 대추, 찹쌀 등을 넣고 푹 끓여 먹는 전통 보양식으로 주로 여름철에 많이 먹는 음식은 무엇입니까? 삼계탕입니다. 소금에 절인 배추나 무 등을 고춧가루 등의 양념에 버무려 만드는 우리 전통의 발효식품. 재료와 조리 방법에 따라 종류가 많습니다. 그 전통 음식은 무엇입니까? 김치입니다. 만든 메주를 주로 주재료로 하며 만드는 전통 양념은 무엇이라고 합니까? 된장입니다.
สอบจริงนะคะที่เพื่อนบ้านเอามาแชร์กันนะคะ อันนี้ทำสถิติให้นะคะ แล้วก็วันที่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 7เดือนย้อนหลังนะคะ ในข้อสอบจริงมันก็จะรวมทั้ง5หมวดเนาะ อย่างเช่นข้อ1เนาะ ข้อ1เนาะพันซามอยู่ในหมวดที่4ในเล่มสีฟ้าค่ะ มีในเล่มสีฟ้าหมดเลย มีในเล่มสีฟ้าหมดเลยค่ะ มันก็จะมีในเล่มสีม่วงในเล่มใหญ่ก็มีนะคะ ประมาณ2-3ข้อมีไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าพอยมันไม่เปลี่ยนค่ะแล้วก็ธงอินบูก็อยู่ในเล่มสีฟ้าค่ะธงอินบูก็อยู่ในเล่มสีฟ้าข้อ2อยู่ที่หมวดที่4หมวดกฎหมาย ข้อที่3นะคะอยู่เล่มสีม่วง เล่มสีม่วงก็คือ575ข้อ แต่ว่าพอยมันไม่เปลี่ยนอิรุมโรพอยมันอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เจอบ่อยนะกึมยงชินเมียงเจแล้วก็ฮยอนปอบเจพันโซฮยอนปอบเจพันโซข้อนี้ก็อยู่ในเล่มสีฟ้าหมวดกฎหมายโคยุบูข้อที่5โคยุบูหมวดที่4กฎหมาย ข้อที่6ก็อยู่หมวดกฎหมายซอนกอซาแดซอนกอซาแดมันแฮโพเซโออันเนี้ยแล้วก็จูอิลเจโดพอยของมันนะคะก็คือมินจูอยู่ที่หนังสือเล่มสีฟ้าหมดเลยอยู่ที่หมวดที่4ค่ะอันนี้ข้อสอบจริงนะอันนี้ได้15ข้อ พันดุนกรข้อที่8พันดุนกรนะคะอยู่ที่หมวดกฎหมาย กูเชชอง กูเชชองนะคะอยู่ที่หมวดกฎหมายอวนีนานโอวันพัดอิน อยู่ที่หมวดสาธารณรัฐเกาหลี โอกุบับอ่ะโอกุบับเล่มสีม่วงค่ะอยู่ในเล่มสีม่วงเล่มใหญ่ข้อนี้อยู่เล่มสีม่วงเล่มใหญ่อันนี้อยู่เล่มก็คือเล่มสีม่วงมันจะมี575ข้อก็คือมันจะรวมหมดเนาะแต่ว่าเล่มสีฟ้าเขาคัดมาให้มันเหลือน้อยๆค่ะเหลือ300ข้อที่ออกบ่อยมีทั้ง5หมวดนะ5หมวดหมวดหนึ่งก็อยู่ประมาณ35ข้อ40ข้อค่ะหมวดที่เยอะที่สุดก็คือหมวดกฎหมายค่ะ หมวดที่เยอะที่สุดก็คือหมวดกฎหมายนะคะอันนี้ก็อยู่หมวดที่5ข้อที่13อยู่หมวดที่5ข้อที่14นะคะอยู่ที่หมวดที่2แล้วก็ข้อที่15นะคะ โนเบลอยู่ที่หมวดที่5เนี่ย อันนี้ข้อสอบจริงสามารถเอาไปฝึกได้นะคะก็คือเนี่ยเอาไปฝึกได้ค่ะเอาไปฝึกได้ ประมาณนี้นะคะ ก็คือก่อนที่จะมาจำข้อสอบจริงนะหมิวแนะนำจำในเล่มสีฟ้า300ข้อให้หมดก่อนนะคะถ้าพี่จำในเล่มสีฟ้าได้ทั้ง5หมวดพี่ก็จะตอบในข้อสอบจริงได้เพราะว่าในข้อสอบจริงนะคะมันจะรวมทั้ง5หมวดแต่ว่ามันจะแบบ อย่างเช่นหมวดกฎหมายอย่างเงี้ยมันมี50ข้ออย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอข้อไหนเนาะแต่ว่ามันจะถ้าเราจำได้เราก็ตอบได้เนาะขึ้นอยู่กับเราด้วยค่ะลุยค่ะพี่ตั้งใจนะคะตั้งใจเพราะว่ามันก็มีแบบข้อซ้ำๆอยู่อันนี้ข้อสอบจริงใครอยากได้ข้อสอบจริงเขตนั้นๆทักมาหามิวได้นะคะเดี๋ยวมิวจะจัดการให้ค่ะเอาไปฝึกซ้อมได้นะคะ ก็คือการสอบตรงมันง่ายสำหรับมันง่ายนะสำหรับมิวมิวแค่อ่านออกเขียนได้ค่ะมิวใช้แค่ความจำล้วนๆเนาะมิวใช้แค่ความจำล้วนๆนะคะมิวแค่อ่านออกเขียนได้แต่มิวขยันฝึกฟังมันมี MP3 ในหนังสือค่ะฝึกฟังเสียงคนเกาหลีพูดจับ point ในโจทย์นั้นๆสีแดงๆก็คือ point ในโจทย์นั้นๆนะคะแล้วก็ฝึกฟังค่ะฝึกฟังเนาะฝึกฟังฟังเสียงคนเกาหลีเยอะๆมันก็อยู่ในหนังสือหมดเลยค่ะอยู่ในหนังสือหมดเลยนะคะลุยนะคะเพื่อสัญชาติเกาหลีค่ะถ้าสมมติว่าสอบตรงเนาะเราสอบผ่านแล้วถ้ารออนุมัติไม่มีลูกก็ประมาณ19เดือนค่ะ มิวนะมิวรอมิวไปดูข้อมูลแล้วคนที่ไม่มีลูกนะรออนุมัติสัญชาติ19เดือนค่ะแต่ตอนนี้ก็รอค่ะก็เราสอบผ่านแล้วเนาะเราสอบผ่านแล้วก็สบายแล้วค่ะพี่สบายโล่งแล้วค่ะ มันดีตรงที่ว่าถ้าเราสอบผ่านเราถือ2สัญชาติค่ะ เราถือ2สัญชาตินะคะเป็นทั้งสัญชาติไทยแล้วก็สัญชาติเกาหลีถ้าเราอยากไปอยู่ไทยเราก็ไปอยู่ได้ค่ะเป็นพลเมืองคนไทยถ้าเราอยากอยู่เกาหลีเราก็เป็นพลเมืองคนเกาหลีถือ2สัญชาติดีมากๆเลยจัดเลยนะคะใครถือ F6 พำนักอยู่ที่เกาหลี2ปีขึ้นไปนะคะจัดเลยค่ะ ก็คือแบบว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าออกเนาะเราเข้าออกเกาหลีอย่างเงี้ยแล้วก็วันที่เรากลับไทยเราก็ลบออกเนาะสมมติว่ากลับไทย1อาทิตย์เราก็ลบออกแต่ส่วนมาก อยู่เกาหลีเยอะเนาะหมิวนะอยู่เกาหลีเยอะหมิวไม่ค่อยได้อยู่ไทยเนาะเพราะหมิวทำสวนด้วยนะคะลุยค่ะถ้าสนใจหนังสือทักหาหมิวได้เลยนะคะหรือสงสัยอะไรสอบถามหมิวได้ค่ะหมิวยินดีให้คำแนะนำนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนหมิวก็ไม่รู้เมื่อก่อนหมิวก็งง เพราะว่าหมิวเป็นคนเข้าใจยากเนาะ อ๋อหมิวเป็นคนเข้าใจยากหมิวก็เลยอธิบายละเอียดนิดนึงนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ